สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นเลยครูผึ้งต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูผึ้งจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์นะคะแล้วจบปริญญาโทบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะคะ ครูผึ้งจบ เอกวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าได้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือสอนวิชาพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ วันนี้ครูผึ้งก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ สอนพระพุทธศาสนาป.4 นะคะ ซึ่งสไลด์อันนี้นะคะ <coughs> สามารถไปโหลดได้นะคะนักเรียน หรือทุกท่านนะคะ สามารถโหลดได้ที่ บริษัทอักษรเจริญทัศน์นะคะ อจท เปิดหันไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ อันนี้จะเป็นพระพุทธศาสนาป.4 นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้คือหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ หลักธรรมค้ำจุนโลกนะคะ การที่เรามีหลักธรรมเนี่ย มันเป็นหลักให้เรายึดได้นะคะ มันจะทำให้โลกเนี่ย สงบสุขโลกของเราเนี่ยนะคะ <coughs> ไม่ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งต่างๆนะคะ หรือแบบกรณีที่มีข่าวล่าสุดก็คือ ลูกฆ่าแม่ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ การที่มีพระพุทธศาสนาเนี่ย มันทำให้เราจิตใจอ่อนโยนนะคะ ไม่สามารถทำสิ่งที่มันทำร้ายผู้อื่นได้นะคะ ครูผึ้งคิดว่ามันสำคัญมากนะคะ ในยุคปัจจุบันนะคะ ที่เทคโนโลยีเนี่ย มันนำไปไกลมากแล้ว โทมัส อัลวา เอดิสันนะคะนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขามาพูดตอนที่เขาอายุเยอะแล้วนะคะ เขาบอกว่า ไม่น่าคิดนวัตกรรมให้กับมนุษย์โลกเลย เพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาไปไกลแต่จิตวิญญาณเนี่ย มันพัฒนาได้ <coughs> ช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีมันจะมาควบคุมตัวเรานะคะ แล้วมันก่อให้เกิดสิ่งไม่ดีต่างๆบนโลกนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีศาสนาที่สอนให้เราเป็นคนดียึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย มันสำคัญกับชีวิตเรามากเลยนะคะ <coughs> เรามาดูนะคะ บทที่1พุทธศาสนาสุภาษิตนะคะ เรามาดูว่าพระพุทธองค์เนี่ย สั่งสอนมนุษย์เรานะคะ หรือว่ามาโปรดสัตว์ต่างๆเนี่ย เพื่อให้ มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็พ้นจากความทุกข์นะคะ พระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง หมายถึงไม่มีใครบอกใครสอน นั่งสมาธิวิปัสสนาแล้วเกิดปัญญาด้วยตนเอง แต่ครูผึ้งเนี่ยยังต้องเรียนกับ คุณครูของครูผึ้งหรือว่าอ่านหนังสือนะคะ แต่พระพุทธองค์ไม่มีหนังสือนะคะ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง มีปัญญาอันหาที่สุดมิได้นะคะเรามาดูนะคะ อันแรก สุขาสังคัสสะสามัคคีนะคะ อันนี้เขามีคำอ่านให้ด้วย สุขาสังคัสสะสามัคคีนะคะ อันนี้มีจุดก็คือต้องสะกดนะคะ ลองดูนะคะ จุดเข้มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไม้หันอากาศนะคะ สังคัสสะสามัคคีนะคะ อ่านตามนี้เลยมีคำอ่านให้ ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำ สุขมาให้นะคะ เรามาดูนะคะ ความสามัคคีกลมเกลียวนะคะทำให้ทุกคนเนี่ย ทำงานต่างๆได้สำเร็จนะคะเขาเคยเล่าว่า ถ้าเราหักไม้อันเดียวอะนะคะ หักง่ายมากแต่ถ้าเราเอาไม้10อันมารวมกันสามัคคีกันให้เราหักเนี่ยมันหักไม่ได้นะคะ ความสามัคคีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะทำให้คนเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เราจับมือกันนะคะไม่ว่าจะเป็น2คนขึ้นไปหรือ3คนขึ้นไปถ้าในกลุ่ม3คนเนี่ยเราทะเลาะกันตลอด แล้ว เราจะทำสิ่งต่างๆเนี่ย สำเร็จไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถึงบอกว่าสามัคคีคือพลังนะคะ ก็คือเราเนี่ย <coughs> อยู่ร่วมกันเนี่ยก็มีความรักให้กันนะคะมีความสามัคคีให้กันช่วยเหลือกันนะคะ ไม่ ขัดแย้งกันอะนักเรียนไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก่อให้เกิดการแตกแยกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า ถ้าเราเริ่มแตกแยกตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วเนี่ย ต่อไปอนาคตเราก็จะไปสร้างความแตกแยกให้กับสังคมนะคะการทะเลาะกันก็คือมีแต่ความโมโหนะคะ เราต้องใจเย็นนะในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไปนะคะเทคโนโลยีมันนำไปไกลมากมันทำให้คนเนี่ยใจร้อนสมัยครูเนี่ยกว่าจะได้ดู ละครหรือว่า ดูข่าวใดๆเนี่ย หรืออยากดู รายการอะจะต้องรอโฆษณานะคะหรือถ้าจะดูละครก็ต้องรอข่าวพระราชสำนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ในยุคนี้นะคะ เป็นยุคที่ทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเรา แม่ครูไอด้วยนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาแบบอัดสดๆไปเลย เราจะต้อง ยึดหลักของพระพุทธเจ้าไว้นะคะเขาบอกว่าความสามัคคีนะคะคือพลังความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำมาซึ่งความสุขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความพร้อมเพรียงนะคะมีความคิดเห็นอาจจะ ขัดแย้งบ้างไม่เป็นไรแต่เรายอมรับแล้วเราไม่โกรธนะอย่าให้ความโกรธมันครอบงำเฮ้ยไม่ใช่ว่าโอ้คนที่คิดต่าง <coughs> เขาผิดแล้วเราถูกอยู่คนเดียว เราเป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่ได้นะเราเปิดใจให้กว้าง นะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์นะคะอารมณ์เนี่ย นำมาซึ่งสิ่งไม่ดีทั้งหลายอะค่ะ โอเคนะคะอันนี้เราสามารถจดได้นะ แล้วก็สามารถโหลด PowerPoint ได้แล้วก็สามารถดูของครูได้หลายรอบเลยนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะ ความพร้อมเพรียงนะคะเริ่มจากในครอบครัวก่อนนะคะ <coughs> สิ่งแรกที่เราต้องเริ่มคือครอบครัวก่อน เขาบอกว่าให้พร้อมเพรียงในการประหยัดเงินร่วมมือร่วมใจในการทำกิจการต่างๆนะคะหรือกิจกรรมต่างๆอันนี้ต้องขอขอบคุณสไลด์จากอจท.อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวนะคะทุกคนในครอบครัวจะมีความสุข ต่อมานะคะในระดับโรงเรียนนะคะก็ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของโรงเรียนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนรักษาสมบัตินะคะสร้างคุณงามความดีให้แก่โรงเรียนนะคะคุณงามความดีเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างให้กับถ้าเราเป็นพี่ก็เป็นพี่ที่ดีในโรงเรียนถ้าเราเป็นน้องเราก็เป็นน้องที่ดีในโรงเรียน คุณงามความดีเนี่ยจะอยู่กับเราไปตลอดนะคะ ครูเนี่ยรู้เลยว่าพ่อกับแม่เนี่ยของครูนะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด แต่สิ่งที่อยู่กับเราไปตลอดคือคุณงามความดีทั้งหลายนะคะนักเรียนหมั่นทำให้รีบทำนะคะ ให้แก่โรงเรียนแก่ตนเองนี่แหละ คำว่าแก่โรงเรียนก็คือเกิดขึ้นกับตัวเรานี่แหละนะคะเป็นคุณงามความดีของตัวเราเองนะคะ <coughs> มันจะส่งผลกับตัวเรา ให้รักษาตัวเราไปตลอดรอดฝั่งในการใช้ชีวิต และยังเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้อีกนะคะ ต่อมานะคะในชุมชนนะคะ ก็พร้อมเพรียงสามัคคีนะคะ ร่วมกันประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะทำนุบำรุงท้องถิ่นของตนเอง เช่น แม่น้ำลำคลองนะคะประปาไฟฟ้าไม่ใช่ว่าเจอสาธารณะไม่ได้เสียตังค์เราไม่ได้เสียตังค์เราก็ทำลายซะ หรือไม่ได้ช่วยดูแลนักเรียนก็ ไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ใส่ใจไม่รักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแม่น้ำเราก็ไม่ทิ้งขยะหรือถ้าเราสามารถเก็บขยะ ได้ก็ไปช่วยกันนะคะ ถนนต่างๆนะคะ มีขยะก็ช่วยกันเก็บนะคะแล้วก็ ประปาไฟฟ้าต่างๆ เราก็จะไม่ทำลายช่วยกันดูแลรักษานะคะ ต่อมาในระดับประเทศนะคะ ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะสำคัญมาก มีกฎหมายไม่ได้มีไว้แหกนะคะ กฎหมายมีไว้รักษาตัวเรารักษาประเทศชาตินะคะ ถ้าเราไม่มีประเทศเราก็ไม่มีที่อยู่นักเรียนประเทศก็คือเหมือนบ้านของเราอะ บ้านของเราเราก็ต้องรักนะ สิ่งสำคัญก็คือปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาครูพึ่งเนี่ยนับถือศาสนาพุทธ เท่านั้นนะคะ ไม่มีศาสนาอื่นนะคะ พ่อกับแม่ก็เป็นชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธนะคะ ก็เป็นศาสนาสำหรับครูของศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่ทำให้ครูเนี่ยอยากสร้างคุณงามความดีทำความดีนะคะ เป็นศาสนาที่แบบ <coughs> ศาสนาพุทธนี่คือสอนให้ครูเนี่ยมีสตินะคะ มีสมาธิ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในยามที่แบบเหมือนเรา มีความทุกข์หรือมีสิ่งที่มายั่วยุต่างๆนะคะ เราก็นึกถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ไว้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ ได้ไปตลอดในช่วงที่ยุคเทคโนโลยีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้แบบบางคนนักเรียนอาจจะเกิดความสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ยึดหลักคำสั่งสอนของพุทธศาสนาไว้นะคะ โอเค อันต่อไปนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตนะคะ <coughs> โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตานะคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ เมตตาก็คือความรัก <coughs> มีเสมหะนักเรียนไม่ค่อยสบายแน่เลย ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ อันนี้ก็เขียนว่าทั้งกายและจิตใจนะคะ เป็นผู้ที่มีความเมตตา เป็นคนอบอ้อมอารีนะคะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีการเบียดเบียนนะคะ รักคนอื่นเหมือนรักตัวเองนะคะ นักเรียน คือครูจะไม่ค่อยอยากอ่านให้นักเรียนฟังไง แต่จะสรุปให้ฟังนะ เราอยากให้คนอื่นอ่ะได้ดีอ่ะ นักเรียนไม่มีความอิจฉาริษยา แล้วก็ พอเรา รักคนอื่นเนี่ย ไอ้ความรักตรงนั้นอ่ะมันก็เหมือนเรารักตัวเองนะคะเราให้คนอื่นก็เหมือนกับเราให้ตัวเองนะคะ เราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้เขามีความสุขสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันก็กลับคืนมาเองแต่แค่เราคิดถึงคนอื่น ก่อนนะคะโดยที่เราแบบไม่ใช่ว่าฉันจะต้องได้ทุกอย่างฉันจะต้อง มีความรักทุกอย่างทุกอย่างจะต้องมาที่เราหมดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันไม่ใช่นะมันหมายถึงว่ามันเหมือนการเห็นแก่ตัวแต่เรา ปรารถนาดีต่อคนอื่นอะแค่จิตอะ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะความคิดของเราอะมันก็ไปถึงได้นะคะ ความคิดถ้าคือครูจบวิทย์ไง นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยว่าในสมองเราเนี่ยความคิดก็เหมือนกับสนามแม่เหล็กนะมีพลังงานนะนักเรียน แค่เราคิดดีกับคนอื่นเนี่ย มันส่งพลังงานดีๆออกไปนะคะ การที่ส่งออกไปเนี่ยมันจะกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะมันเป็น action กับ reaction อะ พลังงานดีๆมันก็จะกลับมาสู่ตัวเรานะคะ สิ่งแรกที่เราได้คือความสุขนะการคิดดีกับคนอื่นเราไม่ได้ความทุกข์แน่นอน แล้วเราแบบมีความรักให้เขาอะนะคะ โดยที่เขาบอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกถ้าเรามีความรักเนี่ยนักเรียนข่าวที่ลูกฆ่าแม่หรือ <coughs> ตัดหน้ากันยิงกันฆ่ากันมันจะไม่มีเราจะรู้สึกว่าเรามีเมตตาเขานะเราเข้าใจเขาเราเห็นใจเขาเราสงสารเขานะ แล้วเราก็ <coughs> จะรู้สึกว่ามนุษย์โลกทุกคนเนี่ย ล้วนต้องดิ้นรนต้องมีความทุกข์อะแล้วเราอยากให้เขาเป็นสุข สิ่งนั้นจิตใจมันจะยกระดับขึ้นมาจิตใจมันจะสูงขึ้นนักเรียน แล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะไม่สำคัญเท่ากับ ความสุขกายสุขใจเลยนักเรียนนะคะโอเคสไลด์ต่อไป สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ความเมตตานะคะเราแสดงออกได้3ทางนะคะ อันดับแรกนะคะการแสดงออกทางกายนะคะให้ทานโดยการบริจาคทรัพย์ และสิ่งของแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะถ้าเรามีนะคะ เราพอมีเราแบ่งปันนะคะมี100ทำบุญ10 บาท20 บาทก็ได้ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยข้างบ้านครูนะคะยายติ๊กเขาก็ ไม่มีข้าวนะคะครูก็จะซื้อข้าวไปให้เขา ครูสงสารเขาแล้วก็ครูไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เราทำเท่าที่เราทำได้แล้วเราทำแล้วมีความสุขจิตเรามันจะสูงขึ้นนะใจเรามันจะสูงขึ้นเราสละสิ่งที่มัน เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเงินน่ะนะคะทรัพย์สินบางส่วน มันเหมือนการทำบุญกิริยาวัตถุนะเป็นการสร้างอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่นำติดตัวไปได้ตอนที่เราตายไปแล้วนะคะ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆไม่ได้มีความหมายนะนักเรียนตอนตายแล้ว เรานำไปไม่ได้นะ ทำบุญนะคะทำบุญกับวัดกับอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้งมงายนะ ทำบุญอย่างมีสติเท่าที่ทำได้ทำทานนะ เราเห็นคนอื่นเป็นสุขอ่ะเหมือนกูให้เขาแล้วเขาแบบขอบคุณมีความสุข นะคะ ครูก็ดีใจละสิ่งที่ได้ให้ไปเนี่ยมันส่งผลตรงนั้นเลยนะคะคือความสุข ความสุขมัน หายากนะในยุคเทคโนโลยี ก้าวไกลแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ไม่รังแกทำร้ายผู้อื่นนะคะพร้อมที่จะปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่ายุคนี้มีการรังแกทำร้ายคนอื่นนะใครพูดไม่เข้าหูก็ชกแล้วนะคะขับรถปาดหน้าก็ฆ่ายิงกันแล้วนะคะเพราะเขาขาดเมตตานะคะ จริงๆเราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะไม่ควรทำร้ายกันนะ ควรมีความรักให้กันแล้วโลกเราจะน่าอยู่นะ ต่อมานะคะ ให้ความรักไม่ทำร้ายสัตว์ได้รับความทุกข์ทรมานนะคะ ครูเห็นลูกศิษย์ครูหลายท่านมากเลยนะหลายคนเลย เลี้ยงสัตว์นะเขาจะ แบบดูแลแมวของเขาอย่างดีรักแล้วก็ให้ความเอาใจใส่นะคะ จิตใจของเด็กเหล่านี้ก็จะละเอียดอ่อนนะคะ จิตเขาจะมีการพัฒนานะคะละเอียดอ่อนค่อยๆปรับละเอียดอ่อนแล้วก็ มั่นใจได้เลยว่าออกไปสู่สังคมเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่ให้เลี้ยงสัตว์เนี่ย เขาจะไม่เป็นปัญหาสังคมนะจะไม่ไปทำร้ายคนอื่นนะคะ เขาจะมีความละเอียดกว่า คนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็คือเขาจะมีความสุขด้วย ต่อมา การแสดงออกทางวาจานะคะคำพูดเนี่ยก็สำคัญนะคะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นที่กำลังมีความทุกข์ทางใจนะคะโดยใช้คำพูดที่ไพเราะ นะพูดเพราะนะคะนักเรียน <coughs> อย่าง คนทุกคนส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยนะคะก็มีความทุกข์นะคะเขาต้องการกำลังใจนะคะเขาบอกว่าในยุคโควิดเนี่ย คนตายเพราะเชื้อโรคโควิดเนี่ย น้อยกว่าคนที่ฆ่าตัวตายนะ เพราะมีความทุกข์ความเครียดนะคะครูดูงานวิจัยมาแล้ว คนที่ฆ่าตัวตายในช่วงโควิดอะเยอะกว่าคนที่ตายเพราะติดเชื้อโควิด -19 นะคะเชื้อไวรัส เพราะเขาขาดกำลังใจนะคะบางทีเขาเครียดเขาหาทางออกไม่พบ เขาฟังเสียงในหัวเขาทุกข์อยู่บางคนไปซ้ำเติม บางคนก็ไม่ได้ให้กำลังใจเขาเขาก็ฆ่าตัวตายนะคะ ต่อมานะคะการแสดงออกทางใจ ย้อนกลับไปก่อนนะคะข้ามหมายถึงยังไม่ได้สรุปว่าคือเราต้องพูดให้กำลังใจกับคนที่เขามีความทุกข์นะคะหรือคนที่เขาไม่สบายใจอ่ะเขาต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เสียใจอยู่หรือว่า คนที่เขายังไม่มีความสุขอ่ะเราให้กำลังใจเขา คือเราไม่ต้องเสียเงินนักเรียนเราให้ได้นะคำพูดสู้ๆนะเราเป็นกำลังใจให้เราเป็นห่วงเธอนะอะไรเงี้ย โลกนี้จะน่าอยู่มากนะ การแสดงออกทางใจ ใจนี่สำคัญที่สุดเลยนะ ส่งมอบความปรารถนาดีให้ผู้อื่นนะเรานึกถึงคนอื่นนะ คลื่นความดีงามตรงนี้มันส่งผลกับคนอื่นแล้วมัน ก็จะย้อนกลับมาหาเราเหมือนที่ครูบอกว่าในสมองเราเนี่ยเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เราส่งคุณงามความดีออกไปเนี่ย นะคะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวเนี้ยมันจะกลับเข้ามาหาเรานะคะ พอเราปรารถนาดีต่อผู้อื่นเนี่ยผู้อื่นก็จะปรารถนาดีต่อเรานะคะ ความดีตรงนี้มันจะคุ้มครองเราด้วยนะคะ หวังดีแก่กันและกันไม่คิดร้ายนะคะ ไม่ผูกอาฆาตพยาบาทนะคะ ให้อภัยนะคะ ให้อภัยใจเราก็จะสูงขึ้นใจเราจะบริสุทธิ์นะคะ การให้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียทองก็คือให้อภัย ใครทำไม่ดีกับเรามองข้ามนะให้อภัยเขามองด้วยความเมตตานะ สงสารเขาว่าทุกคนล้วนมีความทุกข์นะคะ ไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีความทุกข์นะคะ เพราะมนุษย์เนี่ยมันทุกข์เนี่ยมันเกิดจากความคิดนะ คนในโลกนี้ไม่ว่ารวยหรือจนมีความคิด เพราะฉะนั้นจะเกิดความทุกข์นะคะ ไม่ผูกอาฆาตพยาบาทนะ ให้อภัย นักเรียนให้ได้อยู่แล้วนะ ใครทำไม่ดีอะไรก็ ยิ้มขอบคุณในใจนะ ไม่ใช่ว่าเขาด่าอยู่แล้วก็ขอบคุณค่ะด่ามาอีกนะไม่ใช่นะ แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราจะไม่ยึดถือ สิ่งที่เธอว่าเราหรือทำร้ายเรา เราจะให้อภัยเราจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะคะ แล้วก็เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยนะคะ ด้วยใจที่เมตตาจริงๆมาจากข้างในว่า เราไม่อยากให้เขาลำบากเลยอะเราอยากให้เขาได้ดี เราอยากให้เขาประสบความสำเร็จ เราอยากให้เขามีรอยยิ้มยิ้มได้แค่คลื่นตรงนี้มันจะส่งผลถึงเขาแล้ว ตัวเราเนี่ยจะมีความสุขนะคะ สีหน้าแววตานี่จะไม่เหมือนคนทั่วไปมันจะผ่องใส เพราะว่าไอ้ใจเนี่ยมันสำคัญคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสำคัญนักเรียนเพราะครูเป็นครูวิทย์ด้วยไง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแสดงออกความเมตตาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ มันทำให้การฆ่ากันบนโลกนี้ ถ้าเรามีเมตตาทุกคนนะ คนจะไม่ถูกฆ่านะคะอาจจะตาย <laughs> ด้วยโรคเชื้อโรคต่างๆ แต่ว่า จะไม่มีการยิงกันฆ่ากันนะคะ อย่างมีหลายกรณีประเทศอื่นนะที่ มีการฆ่าปาดคอฆ่าเพราะอุดมการณ์ทั้งนั้นนะคะ เพราะเขาขาดเมตตานะคะ ในสงครามโลกครั้งที่สองนะ ที่เยอรมันนะคะ ยุคฮิตเลอร์นะ ไม่มีเมตตาเลยนะคะ ฆ่าชาวยิวโดยการเอามาขังไว้แล้วรมควันด้วยแก๊ส มีเทนนะคะ ตายไป6 ล้านคนนักเรียนฆ่าคน6 ล้านคนอ่ะ นักเรียนคิดดูเท่ากันว่า ครูนี่ คือหมานี่ <laughs> ให้สุนัขให้ครูฆ่าครูยังทำไม่ได้เลยนักเรียน ครูก็เชื่อว่านักเรียนของครูหรือทุกคนที่ฟังคลิปนี้ก็ มั่นใจได้ว่าจะมีความรักความเมตตาให้กับมนุษย์โลกหรือว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทที่1นะคะ ของ วิชาพระพุทธศาสนาป.4 นะคะ ขอบคุณที่ รับชมและรับฟังนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็เข้ามาถามได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ